สวัสดีครับ เพาเวอร์แบงค์ ช.อนันต์ไฟนอล
ไฟนี้ซ้อมมากี่วัน
2 อาทิตย์กับ 3 อาทิตย์ครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
แสงมรกตครับ
อ๋ออยู่แถวมอกดมีใครเป็นคู่เป้าซ้อมเราบ้าง
โอ้พี่ๆที่ค่ายครับ
เพื่อนในค่ายเชื่อกันเนาะตอนนี้อายุเท่าไหร่ครับ
18ครับ
สูงเท่าไหร่ ประมาณ
177เนี่ย
น้ำหนักไปปล่อยกี่กิโลครับ
50
มวยสไตล์อะไรครับ
มวยเข่าครับ
วันนี้จะต้องมาเจอบัวเก้ายอดนะ
ครับ
ยังไม่เคยต่อยกันแน่นอน
ไม่เคยต่อยครับ
ครั้งแรกเลยได้ศึกษาเก่งมาต่อยเขายัง
ศึกษามา
เขามวยสไตล์
มวยเข่าเหมือนกัน
วันนี้มาเจอเขาเนี่ยวางเกมวางแผนไงดี
แก้เกมบนเวทีครับ
เหมือนต่อยตามสไตล์เราไปก่อนแล้วเดี๋ยวไปแก้ไขอาวุธเขาเบอร์ดีเนาะล่าสุดต่อยไหนมาครับ
ครับ ใช่ครับ ต่อยที่นี่แหละครับ
วันนั้นต่อยกับใคร
ต่อยกับไฟเตอร์ครับ
เป็นไงบ้าง
ชนะน็อกครับ
ชนะน้องมาด้วยเวทเท่าไหร่วันนั้นต่อยอยู่
105ครับ
105วันนี้ต่อย107เนาะ
ครับ
โตขึ้นหรือว่าไง
ก็
หรือปล่อยขึ้นมา
ปล่อยขึ้นมาครับ
107ถ้าเข้าไปชั่งน้ำหนักคิดว่ามาเกินหรือมาขาด
น่าจะมา พอดีครับ
พอดีมาสบาย
ครับ
ร่างกายไฟนี้กี่เปอร์เซ็นต์
80ครับ
สมบูรณ์แข็งแรงวันนี้ก็พร้อมเอาชนะกับไพ่เหมือนเดิม
ครับ
ไฟนี้คุมมากี่กิโลครับ
ก็48ครับ
ไม่ถ้าโล2 โล 3 โลเงี้ยคุมกี่กิโล
คุมไว้ไม่ได้คุม
ปล่อยมาเลยต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้ประมาณ
ปล่อย 3
คน
ครับไปนี่13
13 ไฟ
ครับ
คนจังหวัด
อุบลครับ
เด็กอุบลฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
สวัสดีครับฝากติดตาม เพาเวอร์แบงค์ ช.อนันต์ไฟนอลด้วยนะครับ
วันนี้พร้อมเอาชนะกับไพ่นะ
ครับ
ขอโชคดีขอบคุณมากครับ